สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะ ช่องจรัญ ชาแนลครับผม มื้อนี้มากินอาหารแบบไตๆ ลองของไตๆครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อ
แกงเนื้อ
แกงเนื้อครับ อันนี้ก็คือแกงหวานปลา ลองเบิ่งครับ บ่เคยกินนะครับ ไอ้แกงหวานปลา ลองเบิ่งนะครับเนาะ มา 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 มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้มีหลานน้อยอยากมากินข้าวนำครับ มา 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 ลองเบิ่งครับ หวานสมชื่อดีครับ หวานปลา อันนี้เป็นปลาทะเลเด้อครับเด้อ
หวานปลา
หวานปลา แกงหวานปลา ของคนภาคใต้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเนื้อ แกงเนื้อครับ อันนี้ก็สิรสจัดจ้านหน่อยหนึ่งนะครับ หวานเป็นเอกลักษณ์เลยครับ
สมชื่อแล้วเนาะ หวานปลา
แกงหวานปลา สมชื่อดีครับ
เบิ่งหลานน้อยสิเอาให้ เอา
น้ำมันน่ะ น้ำ
เอา เดี๋ยวตักให้เอา ปลากับบักนี่ครับผม ตอนนี้ หวานดีๆ ครับ
หลานน้อยยังอายก็
ได้ของหวานมาพร้อมนะครับเนี่ย
นั่นมันกล้วยอ่ะ
ใช่ กล้วย มากินให้พี่น้องๆ ดูครับ มีแกงเนื้อ แต่หมักแข้งหรือว่าหมากเขือเปราะบ่
เขือพวง
เขือพวง วันนี้รสจัดจ้านจักหน่อยครับ มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันครับ แต่ว่าแซ่บดีเด้อแกงเนื้อนี่ครับ อันนี้ก็หวานหวานครับ หวานอยู่แต่ว่าเนื้อปลานี่นุ่มเป็นนุ่มครับ กินบักง่ายหนึ่งครับโอ้โหมีไข่พร้อมครับ
ก้าง
อืม
วาง
มันมีก้าง
ตรงนี้
อืม มากเลย เออมากเลย
วางนี้ก็ได้ วางตรงนี้แหละวางเลย
หนูขอ อยากขอหนูก็ เพื่อนอ่ะ
มีไข่พร้อมครับพี่น้อง
เนี่ย
ไข่
อืม
เอาอีกอันนึงอ่ะมันมีค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้ว
กินเยอะ
เอาข่าวว่า เอาว่าข่าว
กินอะไร
อีหยัง <laughs>
แล้ว
ไข่อร่อยจะตาย ไข่ปลา
หนูไม่กินอ่ะ
ก็บ่มากินไข่ปลาครับ
เป่าเลยเด้อเป่าเลยเด้อ
<laughs> แซ่บจะตายเนาะครับเนาะ
เป่าเลยเด้อข่าวหอนะ
น้ำไม่เยอะเลยนะเนี่ย
เอา ตักเลย
คอยกินเองไข่ปลา กินมาจ้ะ
แตงน้ำเลยครับเด้อ แกงเนื้อนี่แซ่บอยู่ครับ
แกง แกงใส่มันก็มีเผ็ดมีหวาน
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ มื้อนี้หลานน้อยมากินข้าวนำ
อิหยัง
โอ้กินไปกินไปละเผ็ดไปแกงเนี่ย
เอาบ่ข้าว
พอแหละ ปลาหวาน นุ่มเป็นนุ่มเนื้อหลายหลายครับ ปลานี่
เอิ้นปลาหยัง
ปลาทะเล บ่รู้ชื่อมัน
ปลากระพง
บ่รู้
ต่อวางไว้ตรงนี้ กินต่อ
กินต่อ มะกล้วยครับ <coughs> จิ้มหน่อย กินของหวานต่อครับ
หนูสิเอาบ่ เนี่ยเอาให้
หวานดีครับพี่น้อง ดูแค่นิดนึงครับ
แซ่บเนาะ
ไข่น้อย เขาก็แกงไข่น้องอ่ะ แล้วก็พี่เขาก็น่าจะ เขาก็แกงไข่น้องอ่ะ
โอเค โอเคแล้ว
อ๋อ ดูนี่ น้อย
กล้วยเบิดหน่วยหนึ่งครับ
ฮัลโหล น้อย
อิ่มนะครับบัดนี้
น้อย
พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับเด้อ สวัสดีครับ
โน โน โน